วันนี้จะมารีวิวสกุชชี่กันนะคะ เรามีแขกรับเชิญจากช่องเบบี้ใบไม้นะคะอ้าวขยะมาแล้วของมานั่งโอ้ยได้เลยนะคะ เอาเบบี้ใบไม้นะคะก็
ไม่เห็นหน้านะคะเดี๋ยวขอซูมหน้าแป๊บนึง นี่ค่ะ
จากช่องเบบี้ใบไม้แล้วก็ช่องอะไรนะเบบี้ใบไม้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วยังมีอีกช่องนึงนะคะเบ
ขายอะ
นี่ชื่ออะไรเบบี้หมีค่ะเพราะ
เบบี้หมีเพราะว่ารีวิวกุชชี่หมีแล้วก็สลามเบบี้หมีแล้วก็อะไรที่มันเป็นหมีหมดเลยนะแต่ใบไม้จะรวมสารพัดใช่ไหม
ว่ามัน ใช่ค่ะ
แต่ห้องของช่องของหนูนะคะมีเสื้ออยู่แล้วในด้านหลัง เดี๋ยวเราหันหลังให้ดู ช่องอะไร กูด อายรีวิวนะคะรีวิวทุกอย่างนะคะ
เดี๋ยวจะให้เปิดดูหน่อยค่ะ มันนี่
ไปเพ้นเสื้อมา
ค่ะ
คือหนูนั้นนะ เอาไม่เห็นเหรอ เอาดึงผมขึ้น
ไม่เห็นนะ หนึ่งสองสาม ขยับเสื้อมาหน่อยค่ะ เดี๋ยว นะคะขยับเสื้อมาหน่อย นี่ค่ะเห็นฉันแล้ว ขอนะคะ
ก็จะตั้งเสื้อเมื่อวันที่ 10 <laughs> จำไม่ได้แล้ว ก็เดี๋ยวเราจะให้ดูสกุชชี่นะคะคืออยู่ในถุงนี้นะ ก็ขอสกุชชี่พี่มิ้นบีให้ใครชื่ออะไรนะ
ฮะ อ๋อนี่เหรอคะก็คือสกุจิ
ปังเนยสด
เนยสดค่ะ
แล้วพี่มิ้นให้พี่มิ้นบีบไปก่อนนะเราจะให้ดูถุงนะคะ
สโลนะคะขอบอกไว้ก่อนเมื่อแต่คืนนะคะขอบอกเรื่องเคล็ดลับค่ะเมื่อแต่คืน กบเกลียวนะคะ บีบค้างกดแน่นๆอย่างนี้ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ Apple iBloom นะคะไม่ใช่เจ้าตัวนี้เพราะเจ้าตัวนี้อ่ะวันเดียวก็สารู้นิดเดียวแบบนี้เลยนะเดี๋ยวรีวิวถุงก่อนนะพี่มิ้นบีบไปก่อน
จ้าค่ะ บีบเล่นไปเลยค่ะ ค่ะถ้าเป็นแม่น่าอยาก
อันนี้นะคะจะเป็นแบรนด์แบบนี้เลยค่ะจากร้านอะไรก็ไม่ทราบนะคะก็จะขายของเล่นแล้วก็
เฮ้ยลืมบอกไปค่ะ อันเนี้ยประดิษฐ์มาเองหรือว่าซื้อมาคะ
ซื้อมาค่ะ
อ๋อเหรอคะไม่น่าล่ะมันจะโลได้ขนาดนี้
จะบอกไว้ว่าอันนี้ไม่กี่บาทนะคะแค่ 79
อันนี้ คือว่า
บาทนะ
ช่วงนี้มันอาจจะแฝงบรรยากาศมั่งแต่ว่ามีเสียงรบกวนนะคะแต่ก็ขอโทษด้วยค่ะ
เพราะว่าถ่ายด้านนอกดูถ่ายด้านนอก
โอเค
เสียงรบกวนนะคะ
น้องกวนนะคะ
คือถุงไม่รู้ร้านอะไรนะคะ ภาษาอังกฤษ
ค่ะอ่านไม่ถูกเลยนะคะ
เขาขายของเล่นแล้วก็สกุชชี่
พวกเรายังเข้าป.1อยู่เลย
แต่หนูป .3
เข้าม ใช่ค่ะ ก็อ่านไม่โทรอ่ะ
ก็บีบกันบีบสกุชชี่นะคะ ของหนูก็จะไม่ถนัดนะ เดี๋ยวขอตั้งให้มันลงพื้นนิดนึงนะ อ่ะ ขอไม่เห็นหน้านะคะ เพราะว่าการที่ว่าให้เห็นหน้า
พอตอนแรกก็เห็นหน้าแล้วนะคะตอนที่สองอาจจะไม่ค่อยเห็นนะคะ
แต่ของหนูเห็นทุกทีนะคะ ในคลิปของเบบี้ช่องเบบี้ไม้นะคะ
ใช่ค่ะเห็นทุกทีค่ะ
เดี๋ยวหนูจะบีบให้ดูนะคะ เดี๋ยว
โอเคเดี๋ยวมาแบ่งคนละบีบ
ขอให้ใกล้ๆนะคะ นี่ มันสโลไปเปล่า มันดังนะ เพราะเราคนใต้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่มิ้นบีบให้ดูนะ เดี๋ยวเราบีบให้ดูก่อน นุ่มนะ มันเป็นเนื้อซอฟต์เลยเนี่ย
คุณกุบเก็บจะมีแรงเยอะอะค่ะแต่ว่า
มันมีแท็กด้วยนะ แต่แท็กมันหาย
ค่ะค่ะแต่เทคมันยังน่ารักนะคะมัน
เป็นปังเนยสดนะ ใครจะทำเองก็ได้นะแท็กหาย แต่เราไม่มี
ถึงมันจะมีรูปงัวเป็นแบบออกลูกเป็นลูกเดินนำแถวนะคะน่ารักนะคะเป็นแบบแสดง
เป็นปังเนยสดแล้วก็นมวัวผสมอ่ะกลิ่นหอมนะดู
มีหนมมากค่ะ
แอปเปิลไอบลูมนะคะ ลืมเอารีวิวเพราะว่าเรามาอยู่บ้านช่องเบบี้ไม้นะคะ แล้วก็
คือว่าต้องเดินทางมาไกลนะคะก็เลยเผลอลืมในรถค่ะ
ช่ องกุส ไม่ใช่ค่ะน้องลงไปเพราะว่าแม่เรียกเมื่อตะกี้นะคะ ก็จะอัดคลิปแล้วก็วิ่งไปให้ก่อน เป็น Apple i Bloom มีแท็กนะคะ แต่แท็กมันหายแล้วก็เป็นจุกๆแบบนี้เหมือน Apple จริงๆอ่ะ ก็จะ
ไหนลองบีบดูสิคะ
ว่าขาดนะคะ ขาดแล้วก็ แพ็กเกจมันหายเดี๋ยวให้คุณมิ้นบีบดูนะคะ
นี่ถ้าจะบีบให้สโลว์จริงๆมันต้อง ซูมกล้องนิดหนึ่งค่ะนี่ค่ะซูมแล้วก็1 2
มันจะขยับ่อย่างนี้นิดนึงมันพัง
นี
อ๋อลืมบอกไปนะคะ อันนี้นะคะ คือ
แป๊บนึงค่ะ
จะเป็นแบบไซส์ medium นะคะ ไม่ใช่มินิแล้วก็บิ๊กเบิ้มและ Apple i Bloom บิ๊กเบิ้มมาก
ค่ะบิ๊กบึ้มแบบประมาณนี้เลยค่ะอาจจะมือมองไม่เห็นนะคะเพราะกล้องมันเล็กค่ะ
ก็ slow ด้วย จะบอกเป็นจริงๆนะคะไม่แพงเลยค่ะ อันนี้ 79 บาท และอันนู้นก็ 69 บาท เอ้ย ไม่ใช่สิ 139 เป็นบิ๊กเบิ้มนะ เป็นไอบลูมนะ เขาลดราคาวันเด็ก เขาลดราคาวันเด็ก อันนี้คุณมิ้นบีบ คุณมิ้นบีบอีกทีนึงนะคะ
นี่นะคะดูนะหนึ่ง ซูมกล้องนิดหนึ่งค่ะขอบอกหลีกไปนะคะเดี๋ยวขอซูมก่อนค่ะซูมกล้องเห็นไหมคะมันจะเป็นแบบโอ้ฟินมากค่ะ1 2เบนเลยค่ะเบนเบน
เดี๋ยวเรานะคะ มันทุกคนนะคะที่หนูเพิ่งซื้อมา และพบหนูที่เทนสั้น ก็นึกว่ามันเป็นโมจิยืดที่หนูซื้อมา แล้วมันก็ยืดได้จริงนะ ดูดิ แต่มันยืดไม่ค่อยได้ มันนุ่มสโลว์แล้วก็มี
เดี๋ยวค่ะอย่าเพิ่งแป๊บนึงค่ะหนูมีของเล่นจะมารีวิว
เขารีบ
แป๊บนึงค่ะรออยู่ตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคลิปนี้จะนานแป๊บนึงนะ นี่6 นาทีแล้วเร็วๆเลยเร็วๆ อันนี้นะคะนี่ตรงนี้จะลอก เดี๋ยวตั้งกล้องแบบนี้ดูนะ เนื้อมันดีเหมือน
นี่ค่ะมาแล้วค่ะยกสูงๆเลยค่ะเพราะนี้มันใหญ่มากเลยค่ะ
นี่นะคะนุ่มสโลว์มากขอดูเป็นคลิป2ได้ไหมคะเพราะว่า
ค่ะดีมากเลยค่ะ
มันได้ถึง6 นาทีนะคะก็นุ่มสโลว์สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายเดี๋ยวมาดูคลิป2นะคะรีวิวของเล่นค่ะ